โอ้ธนาเอาไงดีครับ เข้าไม่ได้ครับ เข้าไม่ได้จาน <laughs> โอ้ลมคักเนาะ โอ้น่าสงสารรถพี่น้อง ดูครับ ไม่ไหวครับ เออว้าตาย เยัน โอ้ดินออกเลยวะ ปลาไหลครับพี่น้องเมื่อกี้ บ้านผมเรียกเอียนครับ <laughs> ลมครับพี่น้อง เฮ้ย โอ้ไม่เจอครับเร็ว ปลาไหลครับเมื่อกี้ ผมก็ไม่เคย รู้เรื่องตีดินเท่าไหร่ครับ ต้องตีไล่ ถอยอีก เรียกดันดินหรือเปล่า
โอ้ เขายากเขายากหลายกิโล ต้องปั้นจนมันไอ้เละหมดเราก็เขาได้อ่ะ
ไอ้รถไถบอกต้องตีให้เละครับถึงจะเข้าได้ นึกว่าเขาทำอะไร ผมบอกว่าต้องตีให้เละรถจะ ค่อยจะเข้าไปได้นะ เอ้ย เหยียบแล้วครับ เหยียบแล้ว ยันมาครับ อ๋อ เลข5หรือเลข9พี่น้องเลข9พี่น้อง494 ทีครับ ไม่ใช่เลข5นะ <laughs> ไม่ชัดเท่าไหร่ครับตัวหนังสือ โคนบังครับ EF49 CT ครับ ยันมา โอ้พูดผิดขออภัยด้วยครับเมื่อกี้ นึกว่าเลข5เลข9ครับ ตาไม่ดีเท่าไหร่ครับ <laughs> อยู่ไกลด้วย ฝาก FC เข้าไปกดติดตามช่องก๊อบดั้มซิ่งด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ โอ้นาหล่มทำยากพี่น้อง ผมก็เอิ้นนาขี้ตมพี่น้อง นาขี้ตม โอ้ยปั่นลงเรื่อยนะครับ ปลาไหล2ตัวครับปลาไหล แต่ไปไหนเราไม่รู้ หน้าลมค่อยๆกระแทกเข้าไปครับ มันลื่นเนาะ เข้าไปถึงคันแทครับ เฮ้ย โอ้ทำยากครับ น้ำไม่ขาดสักทีครับ5 นาทีแล้วครับอยู่ตรงนี้ คนขับรถไถนี่ส่ายหัวเลยครับ กินยากครับ ถ้าตีนตะขาบนี่น่าจะ ไปได้ครับ เนาะ ไอ้ น้ำมันก็แพงมาเสียเวลาตรงนี้ครับ ไม่ไหวครับผมว่า น้ำมันแพงด้วยครับ แทนที่นี่ถ้าเดินรอบได้น่าจะจบแล้ว พอวิ่งนี้เล็กครับ วิ่งไป ไม่ไปไหนแล้ว <laughs> โอ้ เห็ดยากแท้เห็ดนานน่ะ ข้าวก็ราคาถูกครับ อ๋อพอดีมาถ่าย แมคโครครับ เจอรถไถสงสัยจะแย่ก็เลยมาดูครับอาการดูแย่ๆยังไหวอยู่ครับ เอ้ย <laughs> ไม่ต้องไปไหนครับวันนี้ อยู่บิ้งนี้บิ้งเดียวครับ ภาษาบ้านผมนี่เอาแมนอยู่ให้นี่ให้เดียวละ ไม่ต้องไปไหนดอก เอาแต่ให้นี่นี่คือคำแล้วครับ <laughs> โอ้ร้อนครับพี่น้องวันนี้อากาศร้อน น้ำก็ไม่ได้เอามาครับ เอา เร่งแล้วครับ ถึงกันแท้หรือเปล่าดูครับ เร่งแล้วเอ้ย ไอ้โอ้โอ้โอ้รอบนี้ถึงครับ ใช้ได้ครับ รอบนี้เขาถึงแล้วครับ ค่อยๆแย่เข้าไปครับ รถไถบอก <laughs> ไอ้ เอา ยังไม่ไปหน้ามาหลังอยู่พี่น้องอยู่ที่เดิมครับ เฮ้ย อ่านเข้าไป เฮ้ย <laughs> วันนี้มาเล่นโคลนครับ ไม่ต้องทำอะไรครับวันนี้ <laughs> อยู่ตรงนี้อย่างเดียว เอ้า อุ้ย อุ้ย เอ้า โอ้ ลมครับพี่น้อง <laughs> ไป ไป คนขับหนหวยแล้วครับคนขับ ไปแล้ว เอาไปทั่วเลยครับ สูตรใหม่ครับ <laughs> โอ้ดูแล้วนี่ทำยากเหมือนกันครับ ใครที่อยากเล่นรถ ไถตีนี่ต้องดูคลิปนี้ครับ เผื่อจะเป็นแนวทางให้กับทุกท่าน ไป เลือกทางเดินแล้วต้องลุยต่อครับ เมื่อเดินมาทางนี้แล้ว ถอยก็ไม่ได้เดินหน้าก็ไม่ได้ครับ <laughs> เฮ้ย ไป ธนากรครับโอ้โหธนากรนี่ไม่ไปหน้ามาหลังครับ โอ้ เฮ้ย โชเฟอร์ผมนี่ ขาดของหรือเปล่า รถดูไม่แรงเลย เอ้ย โอ้ ยกเลี้ยงครับยกเลี้ยงไอ้ ยกเลี้ยง ไอ้ โอ้10 นาทีแล้วพี่น้อง ไม่ไปไหนเลยครับ เข้าไม่ได้ครับ ยังไงฝากเข้าไปกดติดตามกด ไลค์ให้หน่อยนะครับช่องก๊อบดั้มซิ่งดินด่วน คลิปนี้ ขอจบการถ่ายทอดเพียงเท่านี้ครับ เพราะว่าสงสัยนี่จะไม่ไปหน้ามาหลังครับอยู่ตรงนี้ทั้งวันครับ โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ